สวัสดีครับ タイの皆さん本当に優しくてですね、私も心が癒されて、とても気分よく過ごしております。
จานมาแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับ ฟินแล้วฟินแล้วฟินแล้วเราอยู่ที่งาน Exhibition นะครับ ของอาจารย์อิโต้จุนจิ มาบุญครองโซน A ชั้น 4 งานนะครับ มีวันที่ 10 ตุลาคมถึง 5 มกราคม ยาวๆ จองบัตรได้ที่ Ticketmelon
ภายในบ้านผีสิงเราจะถ่ายไม่ได้นะคะ ส่วนที่จะถ่ายได้คือพ็อป1ต่อ1และยังมีภาพวาดที่อาจารย์วาดเป็นพิเศษสำหรับงานนี้พร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ
โบราณว่าขี้เกียจตัวเป็นหงส์นี่ขี้เกียจตัวเป็นหินฝันยาวไป
ตุ๊กตาโซอิจิ นอกจากที่มันเป็นผ้าๆก็จะมีเป็นตัวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม้อะอ๋อ น้ำหวานเออ กินแล้วตัวระเบิด ตัวกระจายเลย
นี่อะไรอ่ะ
ชิ้นส่วนโทมิเอะ
จริงปะ
ส่วนหนึ่งของโทมิเอะดีกว่าใช้คำนี้
พอออกมาก็เจอ merchandise มากมาย
keycap เสื้อร่มเข็มกลัดพรมเช็ดเท้าแผ่นรองเมาส์
โอ้เยอะแยะมากมายถูกใจชาวสยองขวัญแน่นอนค่ะ
ไซส์1ต่อ1ถ้าคุณอยากโกรธโทมิเอะ
หมอนไส้แตก
merchandise สุดพิเศษก็คือเสื้ออาจารย์จุนจิอิโต้วาดเฉพาะงานนี้ คุณอยากได้คือคุณต้อง pre-order เท่านั้น
ครับ 10 ตุลาคมถึง 5 มกราคม ชั้น 4 โซน A MBK
แวะมากันได้นะครับ